ครับสวัสดีแฟนๆ MATCH VIP ครับเซนเนอร์ลัมเมนครับประตูคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ได้รับโอกาสลงสนามแล้วก็โอ้โหผลงานดีครับทั้งผลงานทีมก็ดีชนะติดต่อกันมาแล้วก็ผลงานของเจ้าตัวเนี่ยก็มีลูกเซฟสำคัญนะครับลูกมาตรฐานลูก basic เนี่ยทำให้กองหลังแล้วก็ทำให้แฟนๆผีแดงเนี่ยอุ่นใจมากขึ้นกว่าประตูคนก่อนทั้งโอนาน่าแล้วก็บายินดีนะครับหลายคนบอกว่าลัมเมนมี character ที่มันคล้ายตีโบกุ๊กตัวครับประตูรุ่นพี่ในนามทีมชาติแล้วก็มันไปละม้ายคล้ายคลึงกับไม่ว่าจะเป็นตำนานอย่างเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ปีเตอร์ชไมเคิลโดยหลายคนก็ตั้งความหวังว่าลัมเมนจะเป็นประตูขวัญใจเป็นประตูตำนานคนต่อไปของแมนยูแต่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะเรียกว่าเขาเนี่ยเป็นระดับโลกเขาเป็นแค่ประตูน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกและแน่นอนครับเขาเข้าใจฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดีว่าช่วงที่คุณดีเนี่ยคุณก็ได้รับคำชื่นชมแต่ว่าช่วงไหนที่คุณหลุดฟอร์มเนี่ยก็จะโดนสื่อถล่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้และเข้าใจวิถีฟุตบอลนั้นเขาจะไม่เหลิงครับแล้วก็จะก้มหน้าก้มตาพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองต่อไปนะนี่คือคำพูดของเซนเนอร์ลัมเมนแหม character ได้ฟอร์มดีแถมยังสัมภาษณ์แบบอยู่เป็นถ่อมตัวแบบนี้แฟนผีก็หลงรักตายเลยแหละครับเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะยืนระยะได้นานขนาดไหนแล้วจะเป็นปีเตอร์ชไมเคิลจะเป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์จะเป็นดาวิดเดเกอาคนต่อไปได้หรือเปล่าสำหรับเซนเนอร์ลัมเมนนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรว่าประตูคนนี้มีโอกาสจะรุ่งขนาดไหนลองคอมเมนต์มาคุยกันได้แล้วก็ฝากติดตาม MATCH VIP ทุกช่องทางด้วยครับ